บอกได้เลยว่ารถสวยปีใหม่ไมล์น้อยโฉมตัวท็อปของ Luxury นั่นเอง เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดสิ่งแรกที่เห็นคือสภาพของเขาเนี่ยเดิมใหม่จริงๆ มานั่งเบาะมิกกี้เมาส์อย่างนี้บอกได้เลยว่ามันสบายจริงๆ ใหม่เกินไปนะ รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะรักษารถ ช่วงล่างจากการขึ้นลูกระนาดนิ่มนะ เอาจริงๆนิ่มเลย ผู้โดยสารตอนหลังนี่น่าจะหลับสบายกันเลย กับตัวรถที่เรียกได้ว่าปีก็ไม่ได้ลึกนะครับ สภาพยังกริบกริบอย่างนี้อยู่ save cost ไปได้เกือบ สอง ล้านจริงๆ สวัสดีครับ ผมเซลเทนนะครับ จาก carloft Auto Import อี พี นี้เป็น อี พี แรกของรายการวัยรุ่น Test Drive on the Road โดยที่เราจะพารถดีๆ มา test drive บนท้องถนนก่อนส่งถึงมือคุณลูกค้ากันสำหรับสภาพรถคันนี้จะบอกได้เลยว่าเดิมๆ มีที่มาที่ไปอย่างไร สามารถติดตามคลิปย้อนหลังของน้องจูนได้บริเวณด้านบนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถ Toyota Alphard โฉม จี เอฟ ปี สองพันยี่สิบ บอกได้เลยว่ารถสวยปีใหม่ไมล์น้อยเลยจริงๆ เรียกได้ว่าเป็นโฉมตัวท็อปของ Luxury นั่นเอง เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดด้านหน้านะครับ เขาจะมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ สาม ดวงแบบนี้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าเป็นตัวท็อปเลยทีเดียว กระจังหน้าโครเมียมเล่นเส้นสายสวยงามเดิมๆทั้งหมดเลยมาพร้อมกับไฟตัดหมอก บอกได้เลยว่าสภาพกริบมากๆจริงๆครับ บริเวณด้านข้างสิ่งแรกที่เห็นเลยก็คือล้อแม็กสวยๆอย่างนี้ ตัวนี้นะครับจะมากับล้อแม็กอลลอยขอบ สิบเจ็ด ยางโยโกฮาม่า ตัวนี้บ่งบอกได้เลยว่ารถคันนี้เป็นไฮบริด เส้นสายโครเมียมเรียกได้ว่าดีไซน์สวยงามเลยทีเดียว โครเมียมทุกจุดนี่ยังเดิมๆอยู่นะครับ ไม่ได้มีตำหนิริ้วรอยอะไรมากมายในส่วนของหูช้างตัวนี้จะมีในส่วนของไฟเลี้ยว built-in มาให้เรียบร้อยแล้ว ประตูเดิมๆนะครับผมมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ ตัวรถด้านในตัวนี้จะได้เบาะมิกกี้เมาส์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตัวท็อปนั่นเอง ซึ่งมาพร้อมกับเบาะสีเบจทำให้ดีไซน์ด้านในดูโปร่งและกว้างขวางมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะพามาชมบริเวณด้านท้ายกันนะครับ บอกได้เลยว่าด้านท้ายรถคันนี้สวยเดิมๆเลยจริงๆ ในส่วนของโครเมียม สัญลักษณ์ไฮบริดตัวนี้จะเป็นการขับเคลื่อนสี่ล้อก็คือจะมากับสัญลักษณ์ อี โฟร์ ด้วยสำหรับบริเวณด้านท้ายนะครับ ตรงนี้จะเป็นแถวนั่งตอนที่สาม แถวนั่งตอนที่สาม ความพิเศษของเขาเนี่ยครับ สามารถพับเก็บด้านข้างได้นะครับผม ฝาท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นฝาท้ายปิดลักษณะไฟฟ้านะครับ โดยที่เราปิดปุ๊บระบบของเขาจะมี Protect Jam เวลาที่หนีบปุ๊บ มันจะตีกลับขึ้นมาทันที แน่นอนว่าในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่ Toyota มีมาให้เนี่ยทุก detail ทุกจุดเขาทำมาดีเลยทีเดียวครับ โอ้ขออนุญาตเข้ามานั่งข้างในรถกันนิดนึงนะครับผม บอกได้เลยว่าคันนี้สิ่งแรกที่เห็นคือสภาพของเขาเนี่ยเดิมใหม่จริงๆนะครับ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าตัวนี้จะเป็นลักษณะ soft touch นะครับ ซึ่งเป็นหนังตัดเข้ารูปสวยงาม โครเมียมนะครับแดชบอร์ดลายไม้ยังอยู่ในสภาพที่ดีและสมบูรณ์เลยทีเดียว ความพิเศษของตัว จี เอฟ ตัวนี้นะครับ มันจะบ่งบอกถึงความ luxury ตัวแกนพวงมาลัยนะครับผมจะมีในส่วนของลายไม้มาเป็น trim ตัวนี้บนล่างด้วย ตัวบริเวณหน้าจอแสดงผลผู้ขับขี่ ตัวนี้จะเป็นแบบ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้วนะครับ มาพร้อมกับ front เดิมๆเลยซึ่งเป็น touch screen ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่กว่าที่คิดไว้เยอะ หัวเกียร์อาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้าง แต่ว่าในส่วนของลายไม้ยังอยู่ในสภาพเดิมๆ ความพิเศษของเขาเนี่ยมันจะมีในส่วนของหลังคา panoramic มาด้วยทำให้ feeling ในเรื่องของการขับขี่ดูโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้น ตัวรถคันนี้นะครับจะมากับ Digital Inner Mirror การใช้งานของเขาง่ายนิดเดียวนะครับ จับตัวเดือยตรงนี้สับปั๊บขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของกล้องมองหลัง แน่นอนครับว่าตัวนี้จะลดการสบสายตาปิ๊งปิ๊งระหว่างโชเฟอร์กับคนนั่งท้ายนั่นเองครับ บริเวณด้านบนนะครับจะมาให้กับไฟส่องสว่างถึง สอง ตำแหน่ง พร้อมกับตัวควบคุมประตูนะครับจากทางผู้ขับขี่สามารถช่วยเปิดประตูไฟฟ้าเปิดฝาท้ายต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีปุ่ม เอส โอ เอส หรือว่า Emergency Call อันนี้คือเดิมๆของโรงงานที่มีมาให้ กล่องเก็บแว่นพลาสติกสภาพยังดีอยู่นะครับผมแล้วก็ตัวแผงบังแดดนั่นเอง ไฟทุกอย่างนะครับ ยังใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับ ตัว label ที่แปะมาเดิมๆหมดเลย เรียกได้ว่าเอาจริงๆคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งก็ปีไม่ได้ลึกมากหรอก แต่ว่าสภาพเดิมๆของเขาผมมองว่าลูกค้าใช้รถค่อนข้างสะอาด แล้วก็ใช้แบบทนุถนอมด้วยเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวก่อนที่จะออกไป test drive ไหนๆรถก็อยู่ตรงนี้แล้ว แน่นอนว่าเทนขอพูดในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันนิดนึงนะครับผมสิ่งแรกที่มานั่งเบาะมิกกี้เมาส์อย่างนี้บอกได้เลยว่ามันสบายจริงๆ เป็นรถผู้บริหารแหละตามโจทย์ของทาง Alphard เลย ข้อดีของเบาะมิกกี้เมาส์เนี่ยนะครับ เวลาที่เราพักผ่อนอิริยาบถและเรากำลังหลับได้ที่สังเกตไหมว่าตัวนี้จะโอบล้อมศีรษะของเราตลอดเวลานะครับในเรื่องของการขับขี่ด้วยช่วงล่างที่นิ่มนวลสบายมากยิ่งขึ้นแล้ว ตัวเบาะก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่ทำให้เรารู้สึกว่ายิ่งนิ่มนวลมากยิ่งขึ้นอีก ในส่วนของเบาะนะครับ แน่นอนว่าใหม่เกินไปนะ รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะรักษารถให้สะอาดอยู่ตลอดเวลาจริงๆ ในเรื่องของเบาะในเรื่องของพลาสติกไม่ได้มีช้ำไม่ได้มีอะไรเลยนะครับผมตัวสวิตช์นะครับทุกอย่างยังใช้งานได้อย่างดีอ่าในเรื่องของพักเท้าตรงนี้นะครับผมปรับกึ่งนอนอะไรอย่างนี้กรณีที่ต้องการหลับนะครับอิริยาบถของเราด้วยเบาะมิกกี้เมาส์อย่างเงี้ยผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างส่วนตัวแล้วก็ สะดวกสบายจริงๆ ผู้โดยสารสมมุติเราเดินทางไกลๆเนาะเราจะเบื่อ แน่นอนว่าเราสามารถดูหนัง entertainment อะไรต่างๆ ผ่านตัวนี้ได้เลย รวมถึงไฟ Ambient Light ตอนกลางคืนยามค่ำคืนเนี่ย ตัวรถดูมี detail และ luxury มากยิ่งขึ้น ตัวรถภายนอกดูสวยแล้ว ด้านในเนียนกริบดีขนาดนี้ ถามหน่อยว่าช่วงล่างและเครื่องยนต์เป็นยังไง เดี๋ยวเราไป on the road กันเลยครับ การขับขี่ค่อนข้างมองทัศนวิสัยนะครับ ด้วยความที่ตัวรถเนี่ยตามสไตล์รถตู้เนี่ยเขาก็สูงประมาณหนึ่งอยู่แล้วทำให้วิสัยทัศน์ของเขาเนี่ย มันโปร่งมันกว้างขวางด้วยตัวรถเนี่ย เก็บเสียงมาอย่างดีนะ รู้สึกได้เลยว่า เสียงจากด้านนอกไม่ได้เข้าตัวรถอะไรเท่าไหร่เลย ยังมีความเงียบอยู่เลย ช่วงล่างจากการขึ้นลูกระนาดนิ่มนะ เอาจริงๆนิ่มเลย ผู้โดยสารตอนหลังนี่น่าจะหลับสบายกันเลย แล้วก็ด้วยความที่ตัวรถเนี่ย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเอง แน่นอนว่าทำให้ตัวรถประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยนะครับจะมีปุ่ม control มาให้ทั้งหมดซ้ายและขวา ด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการควบคุมจอ ส่วนบริเวณด้านขวานะครับก็จะเป็นในเรื่องของเอาง่ายๆเหมือนรีโมทสั่งการผ่านทางนี้รีโมทซ้ายคือตรงนี้รีโมทขวาคือตรงนี้นะครับมันก็จะสามารถกดปรับอะไรต่างๆ ได้ ตัวนี้จริงๆออกห้างจริงๆอ่ะอยู่ประมาณ สาม ล้านปลายๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมมองว่าทุกวันนี้จริงๆมันแค่ ห้า ปีแหละ ถ้าขายเนี่ยราคามันผมมองว่าจะประหยัด cost ค่าใช้จ่ายไปประมาณล้านเกือบ สอง ล้านเลยทีเดียวนะ กับตัวรถที่เรียกได้ว่าปีก็ไม่ได้ลึกนะครับ สภาพยังกริบกริบอย่างนี้อยู่ save cost ไปได้เกือบ สอง ล้านจริงๆสำหรับคนที่กำลังมองหา Toyota Alphard นะครับโฉม จี เอฟ ปี สองพันยี่สิบ หน้า Minor Change อย่างนี้ ราคาแบบนี้ผมมองได้เลยว่าลงทุนอย่างคุ้มค่าแน่นอนครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมที่เทนได้พาไปดูตัวรถโดยรวมแล้วก็ในเรื่องของการ test drive แล้วที่นะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่ารถคันนี้คุ้มค่า น่าใช้ น่าจับต้องเลยจริงๆสำหรับใครที่สนใจนะครับผมรถยนต์ Toyota ทั้ง Alphard ทั้ง Vellfire นะครับผมสามารถติดต่อได้นะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า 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 อี พี หน้านะครับผมสำหรับรายการวัยรุ่น Test ดี on the road นะครับผมจะมา test drive รถรุ่นไหนยังไงก็ขออนุญาตฝากติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เทนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ